มี Grab ไม่มีอะไรที่เป็นไปไม่ได้
เออ
ก็วันนี้ทาง Grab นะครับ ก็ครบรอบ 10 ปีด้วย แล้วก็มาแจกส่วนลดโค้ดโบนัสกว่า 100 ล้านบาทเลยครับ
อ่ะไฮไลท์ของงานในวันนี้เป็นไงบ้างคะ
ก็จะแบบว่าวันนี้น้องพีพีก็จะรับบทเป็น fairy มาแบบว่าฆ่าปีศาจครับผมเป็นเพื่อเอาชนะเอาส่วนลดไปให้ทุกๆคนครับผมแล้วก็มีการแจก Grab Bonus เป็น GU Bonus ของทาง Grab นะครับ มากสูงสุดถึง 100 ล้านบาทนะครับส่งฟรีไปทั่วไทยส่งฟรีทุกที่เลยครับ
แน่นอนว่า Grab เขาก็ฮิตอยู่แล้วแหละทุกคนก็ใช้แต่ยังจะมีบางคนแบบอาจจะยังไม่แบบไม่มาใช้เชิญชวนทุกคนให้มาใช้ Grab หน่อย
ที่จริงอยากให้ทุกคนมาใช้ Grab กันนะครับผม เพราะว่านอกจากตัว Grab Food Grab Unlimited แล้วเนี่ยยังมีหลายอย่างมากใน Grab นะครับผมอยากลองให้ทุกคนมาใช้กันดูบอกเลยว่าสะดวกสบายง่ายมากๆแน่นอนครับ
อ่ะ10 ปียาวนานมากๆอวยพรให้ Grab หน่อยค่ะ
ก็ 10 ปีแล้วนะครับสำหรับ Grab นะครับผมตัวพี่เองพี่ใช้มาตั้งแต่แบบว่าปีแรก ๆ เลยอะไรเงี้ยรู้สึกว่ามันสะดวกมากก็ขอให้ Grab อยู่คู่เมืองไทยไปยาวๆนะครับผมแล้วก็ใกล้ปีใหม่แล้วด้วยก็อวยพรให้ทีมงาน Grab ด้วยละกันครับผมมีความสุขมากๆครับ
พีพีล่าสุดคอนเสิร์ตแจ็คสันหวังค่ะ
ครับ
เป็นไงบ้างคะไปเท่าไหร่คะ
ไงบ้างคะ
คอนเสิร์ตพี่แจ็คสัน ก็ได้มีโอกาสไปดูมาครับผมก็เหมือนทางทีมพี่แจ็คเขาก็ contact ผ่านทางทีมเรามาอีกทีนึงอยากให้เราไปดูโชว์ด้วยอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็ได้ไปมาครับก็สนุกมากๆ
Mission complete ไหมคะ
Mission complete ไหมก็ หนูไม่ได้คาดหวังอะไรอยู่แล้ว ก็ดีใจดีใจมากๆที่เราในฐานะแฟนเขาด้วยอะไรอย่างเงี้ยเขาชวนเราไปดูเราก็รู้สึกว่าแบบเออจริง ๆ แล้วเหมือนแบบมันก็เติมเต็มความฝันเราบางอย่างเหมือนกันครับ
หลายคนแซวว่าเกรงนะคะ
ไม่เกรงแค่แบบว่าไม่กล้าขยับตัว ก็อาจจะเกรงบ้างครับผมเพราะว่าตัวพี่เองก็ไม่ได้คุยอะไรกับเขาเยอะอะไรอย่างเงี้ยก็ยังไม่ได้สนิทกันมากอะไรเงี้ยเขาชวนไปก็เจอกันเราก็รู้สึกว่าแบบเออเราอยากให้ space เขาด้วยอะไรอย่างเงี้ย
เป็นไงเต็มอิ่มไหม
เต็มอิ่มไหมคะ
เต็มอิ่มครับเต็มอิ่มเนี่ยตั้งใจทำงานเวอร์
เอออยากให้เรา after party ได้บอกว่ามีอะไรบางอย่างก็เกิดขึ้น
อะไรอ่ะ
เขาแชร์เพลงเราหนักนะคะ
เขาแท็กมาหา
อ๋อใช่ครับผมก็เหมือนเรานั่งคุยกันอยู่อะไรอย่างเงี้ยแล้วเหมือนบิวกิ้นเขาก็พูดกับพี่แจ๊คว่าแบบว่าฟังเพลงใหม่น้องพีพีย่าง
อ่า
เออ พี่แจ๊คเขาบอกว่าอันไหนอะไรเงี้ยเขาเลยยื่นมาให้พี่พี่ก็เลยบอกว่าอันนี้เขาบอกว่าเขารู้จักอันนี้
ค่ะนี่แหละมีคนถามว่าพีพีขายหรือว่าบิวกิ้นขายสรุปบิวกิ้นเป็นคนขายเองเลย
บิวกิ้นขายบิวกิ้นขายครับผม
เออ ค่ะ
หลายคนแซวว่าแคมเปญนี้พีพีชนะ
ชนะแล้วนะ
ชนะใจตัวเองก็พอแล้ว ครับ
เออ
แล้วเขาพูดว่าไงบ้างเขาฟังเพลงเรา
เขาบอกว่าเขารู้จักอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยครับผมเขาก็เลยแชร์ให้อะไรอย่างเงี้ยครับก็ไม่ได้พูดอะไรมากกว่านั้นอะไรอย่างเงี้ยครับผมหลังจากนั้นก็เป็นคุยแบบนู่นนี่อะไรอย่างเงี้ยครับคุยแบบเป็นไงบ้างพี่แจ๊คแบบมาเมืองไทยสนุกไหมอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ ค่ะ
ถามไทย
ถามไทยต่าง
แต่เขาก็ enjoy นะ
ๆเขาก็ดู joy ครับเขาดู happy มากๆเขาก็บอกว่าเขาก็ดีใจที่เหมือนแบบได้มีโอกาสได้มาทำ World Tour แล้วก็ที่ประเทศไทยเป็นประเทศแรกด้วย
เหมือนเขามี insight เขา แข่งเราแล้วไงเพลงเรากับพี่โอ๊ยดังทั่วบ้านทั่วเมืองอยู่แล้วมันยิ่งแบบ
มันทวีคูณค่ะ
ก็ขอให้มันดังอย่างที่พี่ๆพูดละกัน
จริงๆหลายคนก็ลุ้นว่าเมื่อไหร่แบบจะชวนพี่แจ็คเต้นไฟบอย
เขาจะว่างอีกเมื่อไหร่ล่ะ
คาดหวัง
แฟนคาดหวังแล้วนะ
ก็อยากให้เขาเต้นเหมือนกันแต่ว่าแบบ ก็ไม่กล้าไปขอเขาจริง
การเป็นซ้อหวังครั้งนี้เป็นยังไงบ้าง
ซ้อหวังเลยเหรอ
ซ้อหวังเลยค่ะเป็นยังไงบ้าง
หลายคนแซวเยอะ
คิสเลคิสก็อย่าหวังเนี่ยเหรอ ไม่ได้ไม่ถึงขั้นนั้นหรอกครับผมก็ดีใจมากกว่าที่แบบเราได้มีโอกาสได้เจอศิลปินที่เราชอบแล้วเขาก็ให้เกียรติแล้วก็ชื่นชมผลงานของเราด้วยเหมือนกันครับผมแล้วก็มีโอกาสได้เจอกันแบบบางครั้งบางคราวบ้างอะไรอย่างเงี้ยครับ
ในฐานะคนฟังเพลงเห็นคลิปแล้วแค่นี้มันก็ชื่นใจแล้วเนาะ
ชื่นใจแล้วจริงๆไม่ต้องแชร์ก็ได้ที่จริงแบบพี่รู้สึกว่าแบบเขาไม่ต้องแชร์เพลงนี้ก็ได้หรือว่าแบบ ไม่ต้องนัดพี่ไปเจอก็ได้ยังไงเราก็อยากจะเราไปในฐานะที่เราที่ชื่นชมเขาอยู่แล้วด้วยครับผมในฐานะที่เขาเป็นพี่เราคนหนึ่งด้วย
หลายคนก็แบบว่าชื่นชมจริงๆร่วมงานกับใครก็แบบว่าเออน่ารักอะไร
ปังตลอด
เออใช่
ก็ขอบคุณทุกคนแล้วกันครับที่เอ็นดูแบบว่าพี่พีด้วยอย่างเงี้ยก็เราไปทำงานทุกงานเราก็พยายามตั้งใจให้มากที่สุดครับ
ซึ่งสี่เพลงปีหน้าเป็นยังไงบ้างคะเตรียมพระเอกสี่คนหรือยังคะ
สี่เพลงปีหน้าพระเอกสี่คน
ใช่ใครบ้างชอยมีหรือยัง
อาจจะมีพระเอกคนเดียวก็ได้
อ่า
ยังไม่ได้ plan ไปเลยครับผม
เอา
ยังไม่ได้ plan เพราะว่าเหมือนจริงๆแบบตอนนี้เพลงมันทยอยทยอยส่งมาก่อนครับผมเราก็พยายาม คัดเพลงที่มันจะปล่อยละอันล่าสุดก่อนอะไรอย่างเงี้ยแล้วค่อยมาดูว่าจริงๆแล้วแบบเพลงนี้เราต้องการจะแบบว่าทำ MV ประมาณไหนเราถึงจะไปเลือกเพลง MV ได้
เป็นไตรมาสเหรอคะสี่เพลงเลย
เป็นไตรมาสตามเวลาแบบว่าแบบเงินเดือนออก
ต้องมีเพลงไหน match กับพี่กิ้นบ้างไหมคะหลายคนบอกว่าเออจะได้เป็นพระเอกหรือยังอะไร
เพลงไหน match กับพี่กิ้นเหรอครับผม
ใช่
ก็ที่จริงพี่ว่าจะรู้เพลงก็มีพี่กิ้นอยู่ในนั้นอยู่แล้ว
ยังไงยังไง
แต่ดูมาเพราะว่าเป็นพระเอกมันมีโอกาสไหมโอกาส
พี่กิ้นเขาคิดค่าตัวแพงอะสิ
เออ
คิวเขาก็ไม่ค่อยมีให้พี่ไง
แต่เขาบอกว่าถ้าแบบ
เดี๋ยวนี้เขาก็ทำท่าทางแบบห่างเหิน
แต่เขาบอกว่าถ้าเป็นพีพีก็ให้ฟรีได้นะ
เออเขาเล่นให้ฟรีได้
โทรเลย เขาอยู่ไหนตอนนี้เขาอยู่ไหน
รับคิวเลย
ได้ที่จริงคือว่าเราดูตามความเหมาะสมของเนื้องานเนี่ยแหละครับผมถ้างานมันเหมาะสมที่จะเป็นเขายังไงมันก็ต้องเป็นเขา
อ่า
แล้วเล็งจะปล่อยยังไงอะไรเมื่อไหร่
อะไรนะครับ
เล็งจะปล่อยอะไรยังไงเมื่อไหร่
เออจะไปยังไง
ที่จริงจะทยอยปล่อยเรื่อยๆครับผมแล้วก็ถ้าต้นปีหน้ามีโอกาสทำทุกอย่างเสร็จให้ทันอะไรเงี้ยเราก็พยายามจะปล่อยให้ทันไม่เกินเดือนมกราหรือกุมภาแน่นอนครับอีกเพลงหนึ่งนะครับ
ใจแบบแนวแบบ step ลูกทุ่งอย่างนี้นะ
หรือจะเป็นเพลงเศร้า
อาจจะต้องดูก่อนว่าจริงๆแล้วแบบเพลงไหนเสร็จก่อน แต่ว่าพยายามทำแบบทำหลายๆเพลงอยู่แล้ว
อ่า เดี๋ยวนะมาของพีพีเรื่อง privacy นิดนึงพีพีออกงานแต่ละงานแล้วเห็นว่าการ์ดอยู่รายล้อมเราเยอะมากตรงนี้เราแบบว่า
ครับ
strict ไหมคะ
privacy กับพี่ๆบริการใช่ไหมครับที่จริงพี่บริการไม่ได้มีหน้าที่มาดูแลแค่พี่นะครับผมจริงๆ
ใช่ อ่า
ที่พี่ต้องตั้งใจมีพี่ๆทุกคนเพราะว่าอยากจะมาดูแลทุกคนด้วยเพราะว่าทุกคนจะได้แบบว่าไม่แบบไม่ออกันอำนวยความสะดวกให้พี่ๆทุกคนด้วย
มันจำเป็นไหมคะที่แบบดาราต้องมีแบบ5 ต่อ 1คนดูแลอย่างเงี้ย
ที่จริงพี่ว่าแล้วแต่งานที่เราไปมากกว่าครับผมดูตามความเหมาะสมแต่ละงานมากกว่าแต่ถามว่าจำเป็นไหมพี่ว่าสำหรับงานที่มัน open มากๆอะไรอย่างเงี้ยอาจจะจำเป็นเพื่อที่ว่าเป็นความสะดวกกับพี่ๆทุกคนด้วยพี่ๆสื่อด้วยพี่ๆแฟนคลับด้วยแล้วก็ตัวน้องพี
เคยมีประสบการณ์ที่แบบว่าไม่มีการ์ดแล้วเราเจออะไรที่มันแบบว่าวุ่นวายอะไรอย่างงี้ไหมคะ
ก็ที่จริงก็เคยมีครับผมก็อย่างที่ผ่านมาอะไรอย่างเงี้ยพอไม่มีพี่ๆเขามาแบบช่วยแบบจัดระเบียบอะไรอย่างเงี้ยก็อาจจะมีวุ่นวายสะเปะสะปะบ้างแต่ว่าจริงๆแล้วแบบแฟนๆทุกคนของพีพีก็ดีใจที่เขาแบบให้เกียรติมากเหมือนกันคือถึงเขาจะวิ่งมาหรือว่าเข้ามาใกล้อะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าเขาก็ให้ space เราอยู่ด้วยเสมอ
แฟนๆเขาแบบเข้าใจเราไหมที่เราแบบว่ามีการ์ดเราต้องคอยดูแลแบบเนี้ย
พี่ว่าเข้าใจนะครับพี่อยากให้แฟนๆทุกคนเข้าใจด้วยเพราะว่าจริงๆแบบที่มีพี่ๆทุกคนมาเพื่อว่าอยากเหมือนที่พี่บอกครับอยากให้มาช่วยจัดการทุกๆอย่างให้พวกเราสะดวกกันมากที่สุดด้วยเราจะได้ participate กันได้มากที่สุดด้วยครับ
แสดงว่าค่าตัวเราก็ต้องแบบว่าไปจ่ายค่าการ์ดด้วยหรือเปล่า
ก็นั่นน่ะสิ ไม่ใช่ก็ไม่เกี่ยวครับผมก็ไปทางงานจัดหามาให้ด้วยบ้างครับบางงานเราก็ ตั้งใจเอาพี่ๆทุกคนมาช่วยดูแลทุกคนด้วยครับ
โอเคค่ะ
ค่ะอินเสิร์ตนิดนึง
ได้ครับ